สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเฮคิดเกมมิ่งทีวีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมนะครับ Fear to the Phantom นะครับ หรือว่าเกม Home Alone ครับ อยู่บ้านคนเดียวนะประสบการณ์การอยู่บ้านคนเดียว เป็นยังไงลองไปดูกันเลย <coughs> ตอนนี้อยู่หน้าแรก ลองกดที่ episode อ๋อ มีหลาย episode นะ มีหลายตัวด้วย เราลองเล่น episode แรกเลย Fear to the Phantom part ที่หนึ่ง อยู่บ้านคนเดียว July สิบสอง มิถุนาหรือว่า July ฉันไม่อยากจะ call piece of fiction ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี เพราะว่า อ่า อ่า การ ดังนั้นเราก็เริ่มกันที่ เริ่มที่ไหน มันเป็น กลางเดือน ซัมเมอร์นะ หน้าร้อน พ่อ อ่า พ่อแม่ฉันไป หายไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง อ่า work trip which mean I by myself อ๋อ อยู่บ้านคนเดียวนะครับ อยู่บ้านคนเดียวสุดสัปดาห์ แล้วมันก็รู้สึกว่า sleeping อ๋อ ทำให้การนอนหลับของฉันมันแย่มากเลย I don't sleep อ๋อ จะนอนหลับตอนไหนก็ได้นะครับ ก็ต้องตอนไหนก็ได้ แล้วตอนนี้เราตื่นขึ้นมาละ แปดโมง อ๋อ ก็ตื่นปกตินี่นะ อ่า ปิด ปิด โอเค กด space เพื่อ wake up เดี๋ยว มันสองทุ่มเหรอ มันตื่นขึ้นมาตอนสองทุ่ม พี่ตื่นมาตอนสองทุ่ม สองทุ่มปะเนี่ย น่าจะสองทุ่มนะ เสียงเดิน เสียงเดินดังมาก เราทำอะไรได้บ้างในห้องนี้ ไม่ได้ โอ้ วัด <laughs> เสียง ทำไมเสียงมันหลอนจังเลย ปิดดีกว่านะ มีรูปภาพด้วย เราเปิดอะไรได้บ้างเนี่ย เปิดลิ้นชักได้ปะ ไม่น่าได้นะ ลองเดินไปเรื่อยๆ สำรวจ หาไปด้วย หนังสือ โอ้ ทำการบ้านนะ ฉันไม่มีการบ้านเลย ต้องพี่ ต้องบอกตัวละครเราบอกอยากหิวนะครับ อยากไปหาอะไรกินก่อน งั้นต้องลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่าง โอ้ message ใครใครส่ง อ๋อแม่มา แม่ส่ง message มา ไปสี่ ยาวไปเลย เดี๋ยวก่อนนะ อ่าพ่อกับแม่จะกลับมาตอนไหนเหรอ อ๋อ จะกลับมาประมาณวันจันทร์น่ะ รัก ไม่ได้ไม่ได้บอกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหรอ เยี่ยมไปเลย งั้นก็ อ่านอนหลับให้ตรงเวลานะ Xbox แล้ว เอาไปเล่น Xbox เฉยเลย I mean อ่าหมายความว่าถ้า discuss อ่าผมขอชวนเมซอนกับจอสมาในคืนนี้ได้ไหม มาช่วยทำการบ้าน แน่นอนอยู่แล้ว ทำได้เลยที่รัก เรียกหาเลยนะถ้าต้องการอะไรสักอย่าง แล้วก็ไปเช็ค เอ่อ เปิดเอ่อดูดูประตูก่อนนะที่จะเปิดอ่ะ อ่าฮะ Checking mom โอเค that might be back พ่ออาจจะกลับมาตอนวันอาทิตย์นะ ตอนเย็นๆ ทำไมแม่ถึงเป็นห่วงจังผมอายุสิบสี่แล้วนะ คิดว่าคงจะนอนนิดหน่อยอ่ะ จะออเดอร์จะสั่งพิซซ่า ไม่ต้องสั่งอะไรแล้ว แม่ทำลาซานน่าให้ตอนเช้านะ ดูที่ตู้เย็น อ่า โย่อ๋อนี่ไง มาสอน อ่า มาสอน จะมาไหม You coming Jessica tomorrow จะมาวันพรุ่งนี้ไหม อ่า นายจะไปหาเจสสิก้าวันพรุ่งนี้ไหม ใช่ ฉันได้ยินว่าจอร์จจะมาด้วยอ่ะ อืม ไม่รู้เหมือนกัน เกิดอะไรขึ้นเหรอ ก็จะเห็นเมื่อเมื่อวานนี้หรือเปล่า เธอไม่ได้มาเนี่ย ฉันคิดว่า I don't even remember to her อ่า ไม่ได้ ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะ Unless you multiply อ๋อ น่าจะการบ้านหรือเปล่า พูดถึงเรื่องการบ้านว่า อ๋อ มีการบ้านวันวันนี้หรือเปล่านะครับ ครอบครัวฉันไม่ได้อยู่วันนี้เนี่ย มา มาที่บ้านฉันหรือเปล่า อ่า มีแผนว่าจะเล่น Mario Kart ด้วย โอเค เดี๋ยวจะบอกนะว่าจะไปไหม โอเค บอกจอร์จด้วยนะ สัญญาไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันมีแผนเยอะแล้วอ่ะ โอเค กด อี เอส ซี ด้วย แม่เราบอกว่ามีอาหารนะครับ ลาซานน่าอยู่ ในตู้เย็นนะครับ ลองไปดู นะครับ แต่ตู้เย็นมันอยู่ไหนวะ เนี่ยตู้เย็น ทำไมต้องเขาอะ ไม่ต้องย่อง ทำไมอยู่ดีบอกให้เราย่อง โอเคลาซานญ่า ใช่ปะนี่ ฟูดวอตโคนะครับอ่าอาหารมันเย็นปิดตู้เย็นเดี๋ยวแม่ด่า <laughs> เราต้องเอาเข้าช่องฟิต I don't have this to wash โอ้ไม่มีจานให้ล้าง เราให้ไปไหนอะ
A few minutes later.
โอ้โหร้อนจริงๆนะ โอเคนี่ไงเอออบนะลาซานญ่า มันก็เสียงแปลกๆทำไมเสียงมันแปลกๆเสียงโคตรดังเลย <laughs> เสียงดังมาก ใจเย็นๆนะ จะลองเดินเดินดูด้วยเดินสำรวจเสร็จดี โอเค แล้วก็เอ่อเขาบอกว่า อาหารพร้อมแล้วนะครับฉันอยากจะดูทีวีแล้วก็กินไปด้วย ทีวีอยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่ไงทีวี โอเคนั่งดูทีวีวีนะครับ ทีวี เฮ้ย อะไรแตก อะไรต้องเสียงมีเสียงกระจกแตกด้วย ดูหนัง อ๋อเสียงโทรเสียงโทรทัศน์นี่ไม่ได้เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นคนเดินขึ้นไปข้างบน Oh no
Oh, hell no, man. What the fuck?
โอเครู้สึกง่วงนอนครับ เมื่อกี้มีคนเดินขึ้นไปข้างบนเนี่ย โอ้ โอ้ย หลอน มี message มาจากเมสัน เมสันว่าไง We go to have to call off man something just came up อะไรสักอย่าง แต่เมื่อกี้มีคน เดินขึ้นไป Oh my god รอจานไปเก็บก่อน โอเค ไปไปมันเขาบอกว่าให้ไปทำการบ้านครับ sorry โอเคมาสอนบอกว่า จะ ไปไม่ได้นะครับ มานี่ไม่ได้ ดูกัน ทำการบ้าน ทำกันบ้าน ทำกันบ้านนะครับ ทำกันบ้านแล้วหายไปเลย โอ้โห เที่ยงคืนสามสิบแปดเพื่อน เอ่อทำกันบ้านเสร็จแล้วนะครับ โอเค ทำกันบ้านเสร็จแล้ว มอม แม่ message มา Mister to the kid อย่าอยู่ดึกมากไปล่ะลูก โอเคเรานอนได้ยังอะ นอนกันเฮ้ย อยู่ดีมันก็มีเสียงเนี่ยเสียงก็แก๊กแก๊กเลย ตีหนึ่ง โอ้โห บอก อยู่ดีก็ตื่นขึ้นมานะครับอยากจะไปเอาน้ำ ตีหนึ่ง ลุกดิโอเคกดสเปซ เปิดไฟได้ไหมครับ เปิดไฟได้ปะ หลอนจริงๆ เปิดไม่ได้ด้วย ไปครับหิวน้ำตัวละครเอกเราหิวน้ำนะ เราต้องลงไปเอาน้ำ หิวน้ำ น้ำอยู่ไหนน้ำตู้เย็นปะ โอเค ไว้คลิกดื่มน้ำกดคลิกขวาดื่มน้ำครับ ขึ้นไปนอนต่อนะครับ เมื่อกี้มันไม่ได้ขึ้นว่าให้ไปไหนต่อ แต่ผมคิดว่าเราน่าจะกินอิ่มแล้ว นะครับ เราน่าจะกินเสร็จแล้ว เราก็มานอนต่อ แม่ ส่งรูปมาด้วยแม่ โอ้ ฮะ มีคนอยู่นอกประตูเหรอ ใครอยู่นอกประตู แล้วทำไมแม่ถึง แม่ถึงรู้ได้แล้วมีรูปถ่ายได้ไง โอ้ my god เราต้องลงไปดูนะครับ ทำไมต้องลงไปดูด้วยอย่าหลอน แม่ แม่ว่าไง อ๋ออ๋อเราพอส่งมา Set him to the door window อ๋อกำลังจะเรียกตำรวจครับ คลิก Lock every door and hide in your room. Not answer door no matter. ล็อกยังไงอะ ไม่รู้แล้ว <laughs> กลับห้องก่อนดีกว่า นอนแน่เลย หลอน โอเค กดซ่อนนะ เดี๋ยวซ่อนใต้ใต้เตียงละ ไม่ใช่เดี๋ยวอุ้ยได้ยินเสียงกระจกแตกนะครับ เอาแล้วไงน่าจะเข้ามาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นโจรหรือเปล่า เปิดมาด้วย มีเสียง กิ่งแบบติ้ง จะบอกนะมันจะเปิดเข้ามาในห้องเรา มันเงียบเกินไป It's Paul อ๋อพอพอ at the door แน่ใจนะแม่ ได้ยินหรือเปล่าพออยู่ที่ประตูแม่ขอโทษนะ หรือติงเกินคืออะไร โอเค แน่ใจเหรอแม่ รู้สึกไม่ค่อยเชื่อใจสักเท่าไหร่ โอ้ what the heck Mom แม่ โอ้ oh Oh my god Oh แม่ เอา เอา เกมหลุดเลย What เสร็จแล้ว เกมหลุดออกนอกนอกจอเลยนะเชี่ย Oh my god หลอนมากเมื่อกี้ เมื่อกี้มันงงๆอยู่นะคือแม่นะครับ แสดงว่าไอ้คนของมันมีเสียงกระจกแตกนะเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนที่ตอนที่เรา ซ่อนอยู่ใต้เตียงนะมันมีเสียงกระจกแตกแสดงว่าไอ้คนไอ้เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือว่าเป็นใครอะที่มันมาหลอกเราเมื่อกี้ มันน่าจะเข้ามาในบ้านเราแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาหลบอยู่ในห้องแม่ มันมันห้องอะไรเมื่อกี้ เรายังไม่ได้เปิดดูเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าหลอนหลอนใช้ได้ขนลุกเลยอะ <laughs> เมื่อกี้นี้แม่บอกว่ามีพอ พอล่าน่าจะเป็นเพื่อนบ้านเรา กำลังอยู่ที่ประตู เรากำลังจะลงไปเปิดแต่ว่าเจอไอ้นี่ก่อนแล้วเปิดประตูอัดหน้าเลย หลอนมากถือว่าเป็นเกมที่หลอนอยู่นะโอเคเดี๋ยว ถ้ายังไงก็จะลองอัด part ต่อไปนะครับเดี๋ยว จะไว้เจอกันเท่านี้นะครับ see you again นะครับในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย